สบายดีทุกคนเนาะคอยจะมาสอนวิธีการถอนเงินจาก Infinox, เข้าสู่ Binance เนาะหรือว่าถอนผ่านช่องทางติคลิปโตเนาะทุกคนนะกดที่ถอนเงินแล้วเามาเลือกบัญชีเนาะอ่ากดเลือกบัญชีก่อนเลือกบัญชซีที่เรามีเงินอยู่เราก็กดติ๊กบัญชซีที่เรามีเงินแล้วจํานวนเงิน ก็จะถอน100เนาะและให้ทุกคนอ่านาร er, ายละเอียดันทุกคนถอนขั้นต่ำห้าสิบเหรียญอ่าบโบมนขั er ้นต่ำห้าสิบเหรียญเนาะถอนจํานวนหลายกู้ห้าสิบเหรียญหรือว่าห้าสิบเหรียญขึ้นไปจะโบมีค่าธรรมเนียมเนาะแต่ถ้าว่าถอนต่้งกู้ห้าสิบเหรียญจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่สิบห้าดอลลาร์เนาะทุกคนอ่าถือว่าแพงเนาะ พราะฉะนั้นแล้วทุกคนต้องถอนขั้นต่ำอยู่ที่50เหรียญขึ้นไปจังบวมีค่าธรรมเนียมเนาะโอเคหลังจากทุกคนกดแล้วมาหอนหน้านี้เ,เาราก็กดดำเนินการต่อเลยกดดำเนินการต่อแล้วเรากดเลือกในบัานหนึ่งเนาะโอนผ่านสกุลเงินดิจิตอล US คลิปตัว USDT นี่เนาะทุกคนกดเข้าไปเลย สกุลเงินดิจิตอล USDT แล้วจะให้เราเลือกประเภทเชนเนาะท, Chain ที่เชนที่เราจะโอนไปเขาเลือกเป็น TRC 2 0แล้วนันนี้ t u Wallet เนาะให้ทุกคนไปเอา t ู่ในกระเป๋าของทุกคนเลยเนาะส่วนคอยมันจะอยู่ที่ b i n a n c e เนาะคอยเอาอยู่ใน b y n a n กดเข้าไปที่ Deposit เนาะทุกคนแล้วกดที่ USDT แล้วเขาเลือกทางลุ่มสุดเนาะจะเป็น trc 2 0เนาะตัวที่อยู่ในวงเล็บนี้แล้วให้เรากดแคปจอบ้านหนึ่งนะทุกคนแคปจอบานหนึ่งแคปจอหน้านี้ไว้ก่อนอ่าแล้วกดคัดลอกเลขกระเป๋ากดคัดลอกเลขกระเป๋าแล้วเอามาที่วางที่อยู่ตัวนี้ลงไปในทีอยู่ของวงเล็ีเนาะวางลงไปแล้วให้เราเซ็กเบิ้งนะเซ็กอ่านทั้งหน้า3ตัวทั้งหลัง3ตัวเนาะถ้าถึกแล้วก็กดไปต่อได้เลย แล้วมันจะให้กดยืนยันเบอร์อ่าอีเมลเนาะขอรหัสทางอีเมลเนาะเราจะต้องไปรอรหัสทางอีเมลเข้ามาก่อนอ่าโอเคเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วหนึ่งห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดโอเคหนึ่งห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดแล้วหมายเหตุเนาะ มาเฮ็ดกลุ่สำคัญอย่าง, mm hmm. งพวกนี้บุษไสอเไยเนาะทรงโอเคกับสูน่ารักเนาะบานนี้และทุกคนเนาะอ่าทุกคนให้ถ้ายากให้ไวเนาะเพราะว่าการถอนเงินพันคริปโตนี้แล้วม่นเอาใสเลขกระเป๋าเข้าไปแล้วและต่อไปที่เราจะต้องเฮ็ดก็คือเฮาจะต้องได้รอยืนยันอีกบานหนึ่งเลยทุกคนต้องยืนยันอีกบัานหนึ่งเนาะและถ้าว่าเฮาอยากไวเนาะให้ทุกคนกดที่ กดติ๊กที่สามเลีกลูกศรทางเทิงเนาะแล้วกดที่การสนับสนุนเนาะการสนับสนุนติดต่อเราอันนี้น่ะทุกคนทางแชทเลยกดที่ทางแชทเลยทุกคนกดแชทไปเลยมาน,นี่มนแม่ให้เอาใส่ซนะื่อน้ำซื่อนามสกุลเข้าไปเลยเนาะ Okay. เขาใส่เข้าไปแล้วเขาใส่ข้อความเข้าไปลดตัวนี้สามารถเขียนเป็นภาษาไทยเนะเาะครับเาพูดไทยเลยก็ได้นาะทุกคนฮัพูดไทยเลยกดส่งเลยตัวนี้จะเป็นครั้งแรกเนาะครั้งแรกที่ทุกคนเข้าในช่องแชทนี้นะทุกคนจะได้ใส่อานามส,สกุลและอีเมลเข้าไปเนาะในวันนี้ ครับท,ที่เรากดส่งไปแล้วเนาะเราก็แค่กดกลับเลยบักดกลับเลยพอาเราส่งไปแล้วหนึ่งข้อความเนาะรอเขาตอบกลับแล้วให้เราไปยืนยันทางอีเมลเราเอารูปภาพที่เราแคบจ่อไวนะ้น่ะเข้าอีเมลแล้วก็รอยืนยันทางนั้นเนาะหลังจากยืนยันอีเมลแล้วปุ๊บเงินก็จะเข้าเราเลยแต่ขั้นตอนการยืนยันนี้อาจจะซาได้นินึงเนาะทุกคนหลังจากที่เราได้พูก กระเป๋าเข้าไปในแอปแล้วเนาะบัดน,นี้เนาะที่เหลือให้เฮาให้เฮารออีเมลมาเนาะบันนี้เฮากดเข้าไปที่อีเมลนเนาะเฮากดเข้าไปที่อีเมลแล้วเฮาจะสังเกตเห็นคําว่าซัพพอร์ตเนาะอ่ามันจะเขียนว่าซัพพอร์ต t h นี่ก็คือ,คอจะเป็นไทยแลนด์เนาะเขาติ๊กเข้าไปเลยแล้วเขาจะเห็นตัวนี้เนาะเห็นเป็นเขาจะบอกให้ส่ง QR เข้าไป QR โค้ดเข้าไป ให้รงคิวอาร์โค้ดที่เราแคบจอไว้ให้เราเข้าไปให้เขาจ้าเพื่อทำการยืนยันแล้วกดตอบกลับข้อความนี้เลยเนาะนี่ทุกคนเห็นทุกคนตัวนี้เนาะให้เรากดตอบกลับข้อความตัวนี้เลยตอบกดตอบปุ๊บให้เรากดแนบตัวนี้เนาะแนบไฟล์เข้าไป กดเข้ามาเบิ่งก่อนว่าแมนกี่าของเฮาแทลวบ่กดเข้ามาโอเคแมนแล้วนเนาะแล้วมันก็กดติ๊กเอา okay. เป็นแบบนี้เนาะทุกคนแล้วก็กดส่งเลยก็ลูกสอนอู่เทงิงเนาะ อามอสนี่ก็อวีตจบเนาะวิธีการถอนเงินนี่เป็นวิธีการถอนเงินครั้งแรกของทุกคนจะต้องได้เฮ็ดแบบนี้เนาะหลังจากครั้งต่อไปแม่นเขาแค่กดถอนเงินอยู่ในแอปอินฟินอกแล้วเขากะบ,บริฮิตบริได้ออกมาเฮ็ดแบบนี้แล้วเนาะเพราะว่าเขาพูดเข้าไปเท่อนึงแล้วให้ทุกคนเจอไว้ว่าครั้งแรกที่เราพูดเข้าไปเขาจะต้องได้ยืนยันเลขกระเป๋าก็เลยต้องได้ยืนยันทางอีเมลแน่แล้วครั้งต่อไปมันจะจื้อเลขกระเป๋าเขาแล้ว หลังจากเขากดถอนปุ๊บเงินจะถึกส่งเข้าเลขก,กระเป๋าที่เขาพูดเข้าตอนนี้เลยเนาะให้ทุกคนเอาเลขก,กระเป๋าที่ดีๆของตัวเองเนะาะที่มันได้มาตรฐานของตัวเองเนะี่ยเลวก็เอาพูเข้าไปแล้วก็ถือว่านเลยเนาะโอเคขอขอบใจทุกคนเนาะที่นี่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนเดอร์แล้วเว้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการสร้างคลิปสอนของฮูทัดไปเนาะ วอมรูต่างๆที่จะเอามาลงในคลิปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะขอบใจ